ประเด็นถัดไปผมอยากจะพูดถึง ร้อยตำรวจเอกเฉลิม เป็นเรื่องสำคัญครับ เป็นเรื่องสำคัญที่ผมต้องทำหน้าที่ตรวจสอบ รัฐบาลคือคุณเฉลิม ผมเป็นฝ่ายค้านครับผมไม่มีส่วนได้เสีย ลูกชายคุณเฉลิมจะได้ดีได้ดีผมก็ยินดีด้วยฮะแต่อันนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติ เป็นเรื่องของคนจำนวนมากข้าราชการจำนวนมาก ที่ทำให้เกิดความสูญเสียทางความรู้สึกในสังคม ผมถือว่านี่คือผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนที่สุด Conflict of Interest ชัดเจนที่สุดฮะ ลูกคุณเฉลิมได้รับผลประโยชน์ในการย้ายจากทหารไปเป็นตำรวจโดยที่คุณเฉลิมเป็นผู้ดูแลกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ ในสมัยก่อนลุงจิ๋วอาจจะช่วย เพราะสมัยก่อนลุงจิ๋วเป็น รัฐมนตรีกลาโหม รับ ลูกชายคุณเฉลิมเข้ามาแต่ปัจจุบันคุณเฉลิมเป็นผู้ดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ช่วงนี้ผมเรียกว่าเป็นช่วงที่กระเบื้องเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยมันถอยจม คนดีมันต้องอยู่บ้านนะ คุณ ลูกคุณเฉลิมได้ใช้เวลา17วัน ในการย้าย คุณKamolDavisยืนยันว่าแม่นปืนมีประกาศ16ฉบับ คุณ เพรียวพันธ์ยืนยันว่าไม่มีประวัติด่างพร้อยหรือว่าไม่มัวหมองไม่มีพฤติกรรมเสื่อมเสีย ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับผมก็ไปค้นมาครับ ผมจะคุยกับด็อกเตอร์ทางกฎหมายไม่เอากฎหมายมาคุยเดี๋ยวด็อกเตอร์ก็หาว่าชูวิทย์ไม่รู้เรื่อง พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับปรับปรุงใหม่ฮะ เขาเรียกว่าพรบตำรวจ ฝากถึงคุณเปลวพันธ์คุณคำรณวิทย์และคุณเฉลิมพรบตำรวจครับพรบตำรวจกำหนดไว้ที่มาตรา 48 ครับข้อ 6 ครับมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอื่นตามที่กำหนดไว้ในกฎกตล.ก็เปิดไปอีกครับกฎกตล.ว่าอย่างไร กฎกตล.ครับ ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ อันนี้หมายความว่ากฎกตล.หมายคนที่เป็นตำรวจอยู่แล้วนะ ใครจะเป็นตำรวจต้องมีคุณสมบัติตามนี้ ทีนี้ไปดูแล้วครับ ไปดูที่ข้อ 2 วงเล็บ 2 กฎกตล.นะครับว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้เป็นข้าราชการตำรวจข้อ 2 วงเล็บ 2 ไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสีย ช่องตรงนี้ ถามว่า ลูกคุณเฉลิม เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียไหม หรือถ้าถามลึกอีกหน่อยมัวหมองไหม อันนี้ต้องถามหรอกครับ ต้องถามว่าไอ้คำว่าเสื่อมเสียเนี่ย ในสมัยก่อน เราไม่ต้องพูดถึงคดีครับคดีมันจบไปแล้ว คดีเรื่องดาบยิ้มจบไปแล้วครับศาลยกฟ้องแต่ต้องถามว่าลูกคุณเฉลิมสมัยที่เป็นทหาร ตอนที่หนีออกไป6 เดือน ไปต่างประเทศไปมาเลเซียไปมอบตัวอยู่มาเลเซีย ตรงนั้นเนี่ยลูกคุณเฉลิมเสื่อมเสียหรือเปล่าครับขาดราชการหรือเปล่าครับแจ้งต้นสังกัดหรือเปล่าครับว่าออกนอกประเทศ แล้วไปมอบตัวอยู่ที่มาเลเซียไปได้ยังไงครับ ราชการถือว่าการ ไปเดินทางไปต่างประเทศจะต้องแจ้ง เอาละครับตรงนั้นเราถือว่าเรารู้เราช่วยกัน นะครับ อยากจะให้ คนดีกลับคืนสู่สังคม ทีนี้ต้องไปถามต่อละครับ ว่าไม่เป็นผู้เสื่อมเสียต้องไปดูกฎต่อไปครับกฎกตล.อีกครับว่าเรื่องการโอนย้ายข้าราชการที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจก็แสดงว่าลูกคุณเฉลิมย้ายจากทหารเป็นตำรวจก็ต้องผ่านกฎนี้ด้วย เอาละครับกฎนี้ข้อสำคัญระบุไว้ครับ ที่ข้อ3บอกว่าผู้ที่จะขอโอนมารับราชการตำรวจต้องมีคุณสมบัติลักษณะ ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 48 ก็คือต้องไม่มีผู้เป็นผู้ความมีประพฤติเสื่อมเสีย 1. ท่านหนีราชการออกไปตอนนั้น6 เดือน 2. ท่านยังต้องคดีจำคุก6 เดือน เชื่อว่าเป็นการรับสารภาพเพราะศาลรอลงอาญา เรื่องยังอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ยังไม่จบแล้วไม่รู้ว่าอย่างนี้เสื่อมเสียหรือเปล่าต้องไปพิจารณาดูนะครับ ที่สำคัญที่ผมจะชี้ให้เห็นว่าช่องนี้คือข้อ 4 ข้อ 4 ระบุไว้ว่าให้ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าหน่วยงาน มีการพิจารณารับโอนโดยคำนึงถึงอายุตัวอายุราชการความรู้ความสามารถประสบการณ์ตรงนี้สำคัญนะครับ ความชำนาญงานของผู้ขอโอนเปรียบเทียบกับ ข้าราชการตำรวจที่รับราชการอยู่ในหน่วยงาน แสดงว่าคุณแม่นปืนมากและในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีใครแม่นปืนสู้ท่านเพราะเขาให้เปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบกับข้าราชการตำรวจในขณะนั้นที่รับราชการอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยอรินทราชอยู่ไหน หน่วยกองปราบคอมมานโดอยู่ไหน หน่วยนเรศวร216อยู่ไหนคนต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ครูฝึกไม่มีความสามารถแม่นปืนสู้คุณลูกคุณเฉลิมได้แม้แต่นิดเดียวเพราะลูกคุณเฉลิมมีประกาศนียบัตร16 ฉบับ 16 ฉบับได้มาจากสนามปืนในเมืองไทยเก่งจริงนะต้องส่งไปโอลิมปิก ต้องไปโอลิมปิกไปลอนดอนเกม 2012 ไปแข่งกับเขาแล้วแพ้สหรัฐอเมริกาแพ้รัสเซียผมจะไม่ว่าสักคำ ไปแข่งกับเขาสิครับอย่างนี้ไม่ว่า แต่มาอ้างประกาศนียบัตร16 ฉบับที่ได้จากสนามยิงปืน โอ้โห แล้วเขาให้เปรียบเทียบนะฮะก็แสดงว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วผมไม่มีครูแม่นปืนเลยสักคนเดียว ไอ้ที่ 100% 100% ผมไม่รู้ว่าจ่อยิงหรือเปล่า ผมไม่รู้จ่อยิงหรือเปล่าผมพูดอยู่ 100% 16 ฉบับ ถ้าไปโอลิมปิกผมไม่ว่าสักคำ เก่งจริงต้องไปโอลิมปิกสิครับ แล้วมาแสดงให้เห็นว่าไปเป็นตัวแทนประเทศชาติ คุณเฉลิมนั้นเป็นพ่อที่น่ายกย่องแต่เป็นนักการเมืองที่ใช้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ทีหนึ่งตอนรับกลับมารับราชการทหารก็ไม่ว่าสังคมตรอมใจไม่ว่าแต่คุณทำเหยียดหยามสังคมคุณทำเสมือนกับไม่รู้สึกรู้สาว่าคนในสังคมจะรู้สึกกับคุณยังไง ข้อ 4 นี่ยังไม่จบนะฮะเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบผู้ชำนาญงานของผู้รับโอนผู้ขอโอนเปรียบเทียบกับ ข้าราชการตำรวจที่รับราชการอยู่ในหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชัดเจนแล้วนะฮะว่ามีคนแม่นปืนอยู่คนเดียวเพราะเปรียบเทียบแล้วไม่มีใครเก่งกว่าครูฝึกต่างๆเหล่านั้นไม่ได้รับสิทธิ์นี้ครับทำไมอ่ะ ครูฝึกผมจะ ขึ้นมาจากชั้นประทวนขึ้นไปชั้นสัญญาบัตรทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ ทำไมลูกคุณเฉลิม17 วันย้ายจากทหารเป็นตำรวจได้ ผมไม่แปลกใจหรอกครับที่คุณคำรณวิทย์บอกว่ามาได้ในวันนี้ก็เพราะว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมผมไม่แปลกใจจริงๆคุณคำรณวิทย์คุณแน่มาก คุณแน่มากคุณเก่งมาก ส่วน ท่านเพียวพันธ์ ท่านเพียวพันธ์ไปใหญ่แล้วครับ ท่านเพียวพันธ์ต้องตอบคำถามให้ได้ครับท่านเพียวพันธ์ต้องตอบให้ได้ว่าเพราะอะไรฮะ ท่านเพียวพันธ์ถึงไม่ได้ดูแลลูกชาย ดาบยิ้มที่ต้องไปเรียนจากสุแพทย์ที่ม.รังสิตแทนที่ลูกเขาจะได้เป็นตำรวจเพราะพ่อเขาตายแต่ปรากฏว่าไปรับคนที่มีคดีมาเป็นตำรวจซิเอง รับคนที่มีคดีมาเป็นตำรวจซิเอง คุณต้องตอบฮะและตำรวจที่เหลือจะรู้สึกยังไง รู้สึกสบายดีครับ ไม่รู้สึกอะไรครับ คุณตอบได้ไหมครับ คุณตอบให้ผมหายสงสัยเลยครับ ที่ตำรวจบอกว่าถูกฆ่าตายมาก คุณเบียวพันอ้างว่าตำรวจถูกฆ่าตายจะต้องหาครูฝึกแม่นปืนมาฝึกตำรวจ ไอ้ที่ผมสงสัย ที่ผมสงสัยว่าและบรรจุผู้ต้องสงสัยที่ฆ่า ตำรวจซิเองมาเป็นตำรวจซิเองเนี่ย มันไม่หนักเลยครับสังคมยอมรับได้ เพราะสังคมมันอยู่บ้านเนี่ยท่านเป็นนักการเมืองท่านทำอะไรก็ทำได้นี่คือผลประโยชน์ทับซ้อน แล้ววันนี้ท่านจะไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ท่านเอาสิทธิ์อะไรไปเป็นเพราะผมกลัวตายแต่วันนึงท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านก็ย้ายใครลูกหลานมาเป็นอยู่กระทรวงเต็มไปหมดสิครับก็ไอ้นี่คุณยังทำได้เลยถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้ว่าเขาไปสมัครย้ายเป็นตำรวจก็คุณก็ไม่รู้เรื่องงานที่คุณรับผิดชอบเรื่องคดีเรื่องเกี่ยวยาเสพติดคุณไม่รู้หรอกครับเพราะคุณไปนั่งถ่ายรูปกับตำรวจเฉยๆ คุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องในบ้านคุณยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะไปรู้เรื่องยาเสพติดด้วยเหรอไม่รู้รู้มึงว่าไวน์มูตองปีไหนดี รู้มึงว่าไวน์ปีนั้นดีปีนี้ดี ยังไม่จบอย่าเพิ่งไปยังไม่จบ นี่ครับ และ ต้องดีอ่านให้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเขาเขียนว่า ผู้ชำนาญงานของผู้ขอโอนเปรียบเทียบกับข้าราชการผู้รับราชการในหน่วยงานนั้นและก็คือคู่1และ2ไม่ใช่1หรือ2 1และ2และ ประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับเป็นสำคัญ และประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับเป็นสำคัญจะต้องไม่มีเรื่องมัวหมองเสื่อมเสียหนีคดีไปอยู่6 เดือนออกไปอยู่มาเลไปมอบตัวที่มาเลขาดราชการไป6 เดือนคุณกลับมาได้มีคนช่วยเป็นทหารคุณย้ายกลับมาอีกบอกมีแม่นปืนประกาศ16 ฉบับ ทั้งที่นักแม่นปืนอยู่เต็มสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้พิจารณาหรอกครับ17 วันคุณย้ายเขาจากทหารเป็นตำรวจคุณคำรณวิทย์ คุณเพรียวพันธ์คุณแน่มากนะ แล้ววันหลังถ้าเกิดร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย หนึ่ง คุณเฉลิมในทางการเมืองคุณเฉลิมไม่มีสสในมือสักคน จะแอบไปขโมยสสนกแลทางอีสาน จากท่านประชาแหมท่านประชาก็พลตำรวจเอกนี่แค่ร้อยตำรวจเอก ประการที่สองฝากบอกเสื้อแดงหน่อย ผมยังไม่เคยเห็นคุณเฉลิมขึ้นเวทีเสื้อแดงเลย ประการที่สามประการสำคัญ111 คนเขาก็กลับมาแล้วคนมีความรู้ความสามารถ คุณหญิงสุดารัตน์เป็นยังไงอ่ะ อ้าวก็เหมาะสมนี่ท่านโดนไปตั้ง5 ปีวันนี้ท่านต้องกลับมา ไม่เหมาะสมยังไง ดังนั้นผมเปรียบเทียบให้ท่านฟังว่านี่คือผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนและเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นช่องที่ทำให้ท่านได้เห็นว่า ผมรู้เรื่องกฎหมายดีผมใช้กฎหมายเป็น ผมเป็นนักบัญชีถ้าผมจะดูกฎหมายผมละเอียดถี่ถ้วน เชิญดูครับ กฎ2กฎนะฮะกฎที่เป็นตำรวจเอง และกฎที่จะโอนย้ายเป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นกฎกตลเนี่ย ผมขอถามครับว่าท่านได้ปฏิบัติตามนี้ท่านไม่เสื่อมเสียท่านไม่มัวหมองคดีที่ยังค้างอยู่ที่รออยู่ที่ศาลอุทธรณ์ท่านบอกไม่ขัดไม่ขัดยังไงท่านโดนไป6 เดือน สารภาพว่าทำร้ายร่างกายเขาโดน6 เดือนศาลรอลงอาญาคดีอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ ท่านหนีไป6 เดือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยออกหลบหนีออกนอกประเทศ ที่สำคัญครูฝึกแม่นปืนประเทศไทยไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว ไม่ต้องหาต้องไปหาคุณลูกคุณเฉลิม16 ฉบับประกาศนียบัตรอย่างเดียวครับ เรื่องนี้จะนำเข้าสู่กรรมาธิการตำรวจนะครับ ขอบคุณครับ
หมายความว่าการยกย้ายครั้งนี้ในความคิดเห็นชูวิทย์ผิดหลักกตลไม่เข้ากตลแล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ก็ ไม่ถูกต้องครับเพราะว่าอันนี้ โยงให้เห็นชัดเจนนะว่าผู้ที่มาจะเป็น ซึ่งไม่ใช่ข้าราชการตำรวจจะย้ายมาเป็นข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตาม กฎพรบตำรวจม.48 และ จะต้องมีความรู้ความสามารถเปรียบเทียบกับผู้ที่ทำงานอยู่ผู้ที่เป็นตำรวจอยู่และ จะต้องเป็นที่ราชการจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการเป็นสำคัญ นี่ฮะเขียนไว้ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ท่านได้ทำหรือเปล่าท่านไม่ได้ทำท่านก็เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจน เพราะอะไรเพราะท่านก็คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกไม่รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องแล้วเรื่องยาเสพติดจะรู้เหรอ สังคมตั้งข้อสงสัยทั้งท่านเพียวพันธ์ท่านKamolDavisท่านทำได้ท่านทำไปเถอะครับ ท่านทำไปเถอะครับ เพราะไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเกินไปนะครับ แทนที่คุณจะไปสนับสนุนคนที่ ลูกหลานเขาคุณไปสนับสนุนคนที่มีปัญหาอย่างนี้ตำรวจก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยกระเบื้องมันเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยมันถอยจมหรือเปล่า เอกสารหลักฐาน อยู่นี่นะถ้าอยากจะดู